ครับจะแตกดีหรือเปล่าครับมาดอกแรกครับโอ้โหคูณสี่ไปครับโอ้โหมาอีกครับไหลต่อโอ้โหเอต่อครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดไปเลยครับโอ้โห แตกไหลดีมากครับโอ้โหเมกาไปครับดอกแรกครับสองร้อยยี่สิบแปดบาทครับมาครับจะมาต่อหรือเปล่ามาต่อครับโอ้โหโอ้โหคูณหกไปอีกโอ้โห สุดยอดจริงๆครับโอ้โหไหลต่อไหลต่อคูณแปดไปแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆมาคูณสิบไปต่อโอ้โหเกินไปหรือเปล่ามาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วคูณสิบสี่มาอีกโอ้โหมันจะเกินปุยมุยโอ้โหสุดยอดไปอีกครับเมกาไปอีกรอบจัดไปครับพี่น้องมาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าโอ้โหคูณมาอย่างเยอะมาลูกรักมาลูกรักโอ้โหจะมาอีกโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมมามามาหรือเปล่ามายังไงโอ้โห โอ้โห สุดๆครับแตกพันไปแล้วโอ้โหเป็ดสี่บาทแตกดีขนาดนี้อยากตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับผม